ร้องได้ช่วยกันร้องนะฮะ
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน มีไว้ให้คนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัยไม่มาต้องไป หามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ที่มา รู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิต เรากำหนดของเราเองจะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร
พร้อมกัน
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกา สของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ เรื่องราวมากมายบีบคั้นกายและใจอ่อนอ่อนหวั่นไหว ต่างก็มีเหตุผลสำคัญให้บางคนยอมทอดใจ Yeah. ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ อ้าว ผมกดอะไรเนี่ย มือไปโดนอีกแล้ว ขออภัยครับ ขออภัยนะ ลมกำลังได้ มา อ่ะ
เอาละครับหัวหน้าเผ่าตอนนี้นะกระโดดโชว์ไปแล้วหนึ่งทีนะครับท่านผู้ชมครับกทมชนะ1 แต้มนะครับ นี่ ผู้กำกับนะ ตอนนี้นะครับยกที่2นะท่านผู้ชมครับ ตำรวจสน.ชนะสงครามนะฮะแล้วก็ ท่านรองสารนนท์นะกำลังไปแล้วท่านรองสารนนท์นะท่านผู้ชมครับอยู่นี่นะ